สวัสดีครับ ผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพูผู้เชี่ยวชาญพิธีกรรมบวงสรวงบูชาขนาดใหญ่และที่ปรึกษาธุรกิจ เครื่องบูชาบัตรพลีพระเกตุคืออะไร เพื่อความเข้าใจที่ถ่องแท้ขอแยกคำว่าบัตรพลีออกเป็นสองส่วน คำว่าบัตรคือสิ่งที่จัดทำขึ้นเพื่อนำเสนอหรือเปิดเผยอย่างเช่นนามบัตรก็คือชื่อบุคคลตำแหน่งฐานะที่ระบุไว้ในเอกสารเพื่อบอกให้รู้ตัวตนของคนคนนั้น บัตรส่วนใหญ่จัดทำขึ้นเป็นรูปทรงเหลี่ยม ส่วนคำว่าพลีหรือพระรีหมายถึงการจัดทำหรือนำเสนอสิ่งที่มีคุณค่าเพื่อให้เพื่อบูชาดังนั้นคำว่าบัตรพลีก็คือภาชนะรูปทรงเหลี่ยมทำด้วยกาบกล้วยเพื่อสังเวยบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับ บัตรพลีมีหลายรูปแบบ อย่างเช่นบัตรพลีชั้นเดียวอันนี้ทำขึ้นใส่อาหารคาวหวาน พร้อมวางตุ๊กตาไม่มีหัวเรียกกันว่าตุ๊กตาเสียกบาลนำไปวางไว้ตรงทางสามแพร่งเพื่อการสะเดาะเคราะห์ต่อชะตาสำหรับบัตรพลีพระเกตุบัตรพลี9ชั้นตามที่นำเสนอในคลิปนี้นั้นคือเครื่องบูชาเพื่อบูชาพระเกตุโดยใช้ในพิธีกรรมบวงสรวงต่างๆลักษณะจะทำด้วยกาบกล้วยสี่เหลี่ยมมีขนาดลดหลั่นกันเรียงลำดับจากฐานใหญ่สุดกระทั่งถึงชั้นบนเล็กสุดรวมทั้งหมด9ชั้น ยึดสี่มุมด้วยก้านกล้วยอันแข็งแรงขึ้นเป็นยอดสูงคล้ายเจดีย์โดยแต่ละชั้นรองด้วยใบตองพร้อมวางกระทงใบตองสำหรับบรรจุข้าวตอกดอกไม้ถั่วงาหมากพลูอาหารหวานอาหารคาวอย่างละพอสมควรปักด้านข้างด้วยธงกระดาษสีแดงหรือสีเหลืองพร้อมดอกดาวเรือง พิธีกรรมบวงสรวงบูชาอย่างเช่นที่ผมทำหน้าที่เป็นผู้นำประกอบพิธีกรรม จะเป็นพิธีกรรมบวงสรวงบูชาขนาดใหญ่เสาเอกเสาโทพิธีเปิดหน้าดินอาคารที่มีมูลค่า500ล้านบาทขึ้นไป อย่างเช่นอาคารมหานครหรือปัจจุบันก็คือ King Power มหานคร อาคารเดอะเมทถนนสาทรอาคาร UOB สำนักงานใหญ่พิธีเหล่านี้เป็นการบวงสรวงบูชาเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์แม่พระธรณีและเจ้าที่ประจำพื้นที่นั้น เพื่อทำการขออนุญาตก่อสร้างบ้านอาคารและเพื่อความเป็นสิริมงคล โดยจะเริ่มต้นประกอบพิธีด้วยการภาวนาบูชาคาถาบูชาฤกษ์แล้วตามด้วยคาถาบูชาพระเกศการบูชานั้นสำหรับพระเกศต้องตั้งเครื่องบูชาก็คือบัตรพลีพระเกศบริเวณกลางโต๊ะพิธีร่วมกับเครื่องบวงสรวงบูชาทั้งหลายทั้งปวงบูชาฤกษ์บูชาพระเกศคือปฐมพิธีกรรมก่อนเข้าสู่กระบวนการรายละเอียดพิธีกรรมนั้นๆครับเหตุผลที่ต้องบูชาพระเกศตามหลักโหราศาสตร์ในแต่ละวัน 24 ชั่วโมงหรือ 1,440 นาทีนั้นจะประกอบด้วย 12 ราศีและ 27 ฤกษ์แต่ละฤกษ์จะมีดวงดาวผู้ทำหน้าที่รักษาฤกษ์โดยพระเกศเป็นผู้ทำหน้าที่รักษาดูแลปฐมฤกษ์หรือฤกษ์แรกในทั้งหมด 27 ฤกษ์ซึ่งนั่นก็คือพระเกศเป็นผู้ดูแลนักษัตรฤกษ์ที่ 1 คืออัศวินีในราศีเมษเหตุนี้พระเกศเปรียบเหมือนต้นห้องหรือด่านหน้าในฤกษ์ทั้ง 27 ไม่ว่าฤกษ์เพื่อประกอบพิธีกรรมที่กำหนดขึ้นนั้นเป็นฤกษ์อะไรเวลาเท่าไหร่เริ่มต้นประกอบพิธีกรรมเริ่มต้นสวดภาวนาคาถาบูชาฤกษ์และก็ต้องตามด้วยคาถาบูชาพระเกศอย่างที่นำเรียนเปรียบเหมือนว่าถ้าไม่บูชาพระเกศก็จะเดินต่อไปไม่ได้กับทั้งพระเกศยังเป็นผู้ทำหน้าที่สื่อกลางระหว่างมนุษย์กับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สิ่งลี้ลับทั้งหลายพระเกศสัญลักษณ์ในทางโหราศาสตร์ก็คือหมายเลข 9 ตามตำนานนั้นกล่าวขานกันว่าเมื่อครั้งอสูรยักษ์กับเทพเทวดาสู้รบกันอย่างยืดเยื้อบนสวงสวรรค์ จนกระทั่งครั้งหนึ่ง เหล่าเทพเทวดาทำท่าจะเพลี่ยงพล้ำก็เลยต้องพากันไปทูลขออาวุธขอเครื่องมือสำหรับสู้รบกับ1 ใน 3ของเทพผู้สร้างโลกนั่นคือไปขอกับพระนารายณ์พระนารายณ์ทรงแนะนำว่าให้เทพเทวดาทั้งหลายเนี่ยมาช่วยกันกวนเกษียรสมุทรเพื่อให้ได้น้ำอมฤตหรือน้ำมนต์วิเศษผู้ใดได้ดื่มกินไปก็จะเป็นอมตะไม่มีวันตายครับศาสตราวุธใดๆไม่อาจจะทำร้ายทำอันตรายได้แล้วก็ไม่มีวันสิ้นอายุขัยด้วย โดยคำว่าสมุทรก็คือทะเลกระเสียรคือน้ำนมกระเสียรสมุทรก็คือทะเลน้ำนมซึ่งเป็นที่ประทับของพระนารายณ์นั่นเอง แต่ปัญหาก็คือเกษียรสมุทรที่ว่านี้กว้างใหญ่ไพศาลลำพังรวบรวมเทพเทวดาพระอินทร์ทั่วสวรรค์ชั้นฟ้าก็ไม่มีทางจะกระทำการสำเร็จ เหล่าเทพเทวดาจึงคิดแผนการหลอกล่อคู่ต่อสู้ก็คือยักษ์กับอสูรบอกว่ามาขอสงบศึกกันเถอะแล้วก็ให้มาช่วยกันกวนเกษียรสมุทรเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยพวกเราก็จะแบ่งน้ำอมฤตให้ได้ดื่มกินกันคนละอึกสองอึกพอต่างฝ่ายต่างเป็นอมตะเราค่อยมาสู้รบกันใหม่ยักษ์อสูรทั้งหลายหลงเชื่อหลงกลครับพากันมาช่วยกันกวนเกษียรสมุทรยกเว้นยักษ์ตนหนึ่งผู้มีนามว่าพระราหู อสูรยักษ์ตนนี้กายท่อนบนเป็นยักษ์และท่อนล่างเป็นนาคคิดวิเคราะห์แยกแยะมองว่ารายการนี้โดนหลอกใช้แง่ๆแต่ก็แกล้งร่วมงานไปกับเขา พอเสร็จสำเร็จเสร็จสิ้นปั๊บมั่วๆแปลงกายปะปนไปกับเหล่าเทพเทวดาร่วมดื่มน้ำอมฤตกับเขาด้วยระหว่างนั้นเองสองเทพก็คือพระจันทร์กับพระอาทิตย์สังเกตเห็นความผิดปกติของเทพเทวดาองค์นี้เอ๊ะมันดูแหม่งๆจึงกราบทูลกับพระนารายณ์พระนารายณ์มองปราดเดียวก็รู้ว่าเจ้านี่คือยักษ์ก็เลยหยิบจักรขว้างตัดร่างพระราหูขาดเป็นสองท่อนแต่ด้วยเหตุที่ว่าพระราหูนั้นดื่มน้ำอมฤตเข้าไปแล้วถึงร่างจะถูกตัดออกเป็นสองท่อนก็เป็นอมตะไม่มีวันตายส่วนบนก็ยังคงเป็นพระราหูล่องลอยไปในที่ต่างๆแล้วก็ทุกครั้งที่ไปเวียนเจอพระอาทิตย์หรือว่าเจอพระจันทร์พระราหูจะจัดการอมร่างของเทพสององค์นี้โทษฐานที่นำความกราบทูลต่อพระนารายณ์กระทั่งร่างตัวเองขาดออกเป็นสองท่อนท่อนร่างพระราหูคือนาคก่อเกิดเป็นดาวดวงใหม่ล่องลอยอยู่ในท้องฟ้านั่นคือพระเกตุ ด้วยเหตุที่ว่าการก่อกำเนิดของพระเกตุนั้นเกิดในพิธีกวนเกษียณสมุทรพระเกตุเลยอยู่ระหว่างเทพเทวดาและอสูรเข้าได้หมดทั้งเทพเทวดาและยักษ์และอสูรพระเกตุนั้นไม่มีหัวครับทำให้พระเกตุขาดไร้ตัวตนแท้จริง แล้วก็เคลื่อนไหวเคลื่อนที่ไปในที่ต่างๆหยุดนิ่งไม่เป็นทำให้ไม่มีผู้ใดได้ยินได้ฟังเสียงของพระเกตุไม่มีผู้ใดสัมผัสแตะต้องเรือนร่างแท้จริงของพระเกตุ ด้วยเหตุนี้ครับตามหลักฮวงจุ้ยเลขที่บ้านผู้อยู่อาศัยทำการค้าภายในบ้านเลขที่9และบ้านเลขที่บวกตัวเลขทั้งหมดเท่ากับ9อยู่บ้านไม่ค่อยติด แล้วถ้าวันไหนอยู่ก็จะรู้สึกถึงความสุขเมื่อมีความเงียบ กับทั้งบ้านเลขที่นี้มักจะติดกระจกเงาภายในเป็นจำนวนมาก กระจกเงานั้นคือประตูข้ามมิติระหว่างโลกแห่งวิญญาณกับโลกมนุษย์ทั้งหมดนี้ไม่ใช่เหตุบังเอิญนะครับแต่เกิดจากพลังความหมายของพระเกตุหมายเลข9พระเกตุตัวตนก็คือสื่อ ซึ่งลึกๆผสมผสานระหว่างดาวจันทร์นั่นคือทรงพลังลึกซึ้งละเอียดอ่อนกับดาวพุธคือการสื่อสารนี่คือสิ่งที่ผมนำเรียนว่าพระเกตุคือผู้ทำหน้าที่สื่อกลางระหว่างเทพเทวดากับมนุษย์ครับและบทบาทอีกอย่างหนึ่งของพระเกตุอย่างที่ผมบอกว่าไม่มีหัวแล้วก็ไม่มีความคิดของตัวเองพระเกตุเลยทำหน้าที่สนับสนุนดาวอื่นๆเหมือนคณะไหนเล่นด้วยก็ไปช่วยกระพือกับเขา คอยเพิ่มพลังของดาวดวงอื่นๆให้เป็นสองเท่านั่นคือว่าถ้าหากว่าได้อยู่กับดาวอาทิตย์ก็จะส่งเสริมแสงสว่างส่งเสริมความรุ่งเรืองความโดดเด่นตามตัวตนตามความหมายของดาวอาทิตย์ให้เป็นสองเท่าแล้วถ้าวันใดมาอยู่ร่วมกับพระราหูก็จะส่งเสริมไหวพริบปฏิภาณส่งเสริมความลุ่มหลงมัวเมาให้เป็นสองเท่า ในจากราศีนั้นแต่เดิมพระเกตุหมายเลข9ไม่มีตำแหน่งประจำหมายความว่าไม่มีมาตรฐานเกษตรเหมือนดังดาวอาทิตย์หมายเลขหนึ่งที่มีมาตรฐานเกษตรในราศีสิงห์เรียกว่าดาวอาทิตย์เป็นเกษตรในราศีสิงห์ดาวจันทร์หมายเลข2ตำแหน่งประจำ คือราศีกรกฎเป็นเกษตรในราศีกรกฎแต่พระเกตุนั้นไม่มี จนกระทั่งเมื่อประมาณ 30 ปีที่ผ่านมาปรมาจารย์ภูหลวงนักเขียนนักโหราศาสตร์ผู้วายชน วิเคราะห์แล้วกำหนดให้พระเกตุเป็นเกษตรในราศีเมถุนซึ่งก็ได้รับการยอมรับโดยทั่วกันเรียกกันว่าเกษตรภูหลวง นี่คือความหมายความสำคัญของบัตรพลีพระเกตุบัตรพลี 9 ชั้นสำหรับพิธีกรรมบวงสรวงบูชาและตัวตนของดวงดาวนั่นคือพระเกตุครับถ้าท่านต้องการสื่อกับเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เห็นผลเข้าให้ถึงเทพเทวดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะต้องบูชาพระเกตุด้วยเครื่องบูชานั่นคือบัตรพลี 9 ชั้นบัตรพลีพระเกตุนำเรียนนะครับว่า บัตรพลีพระเกตุบัตรพลี 9 ชั้นนี้ไม่มีจำหน่ายเหมือนพวงมาลัยดอกไม้กำสิ่งนี้ต้องสั่งทำเป็นกรณีพิเศษและให้ใช้ในพิธีกรรมบวงสรวงบูชาขนาดใหญ่หรือการบวงสรวงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์สำคัญในวาระในเทศกาลหลักๆเท่านั้นถ้าท่านไหว้พระไหว้เทพที่บ้านที่สำนักงานประจำวันไม่จำเป็นต้องใช้ครับท่าน ท่านผู้ชมครับบริการดูเลขที่บ้านบริการดูฮวงจุ้ยวันนี้พร้อมบริการ 3 รูปแบบด้วยกัน รูปแบบที่ 1 คือดูดวงเลขที่บ้านทางโทรศัพท์เพียงท่านส่งข้อมูลวันเดือนปีเวลาเกิดและจังหวัดเกิดของหัวหน้าครอบครัวหรือผู้ที่มีอำนาจตัดสินใจสูงสุดพร้อมทิศทางหน้าบ้านหน้าอาคารหน้าบ้านหันไปทางทิศไหนตะวันออกตะวันตกเหนือหรือใต้แล้วลืมไม่ได้ก็คือเลขที่บ้านครับ ถึงเวลานัดหมายเจ้าหน้าที่จะต่อโทรศัพท์ถึงท่านเพื่อให้ได้คุยสดๆรับข้อมูลสดๆกับผมอาจารย์สมเจตน์แสงคำ ณ เวียงกำพูผมก็จะให้คำแนะนำแนวทางวิธีการปรับแก้ไขฮวงจุ้ยบ้านหลังนี้ให้สอดคล้องกับชะตาของท่านและครอบครัวดีไม่ดีอย่างไรต้องปรับตรงไหนบ้างให้อยู่แล้วดีอยู่แล้วรวยโดยในระหว่างที่มีการพูดคุยสนทนานั้นก็จะมีการบันทึกเสียงเพื่อส่งกลับไปให้ท่านรับฟังทบทวนและนำไปปรับแก้ไขตามแนวทางฮวงจุ้ยเลขที่บ้านภายหลังเสร็จสิ้นการให้บริการ รูปแบบที่ 2บริการดูฮวงจุ้ยออนไลน์ครับบริการนี้นอกจากใช้ข้อมูลตามที่นำเรียนไว้ในข้อหนึ่งแล้วท่านยังสามารถส่งแปลนบ้านผังบ้านพร้อมถ่ายภาพคลิปวิดีโอ หน้าบ้าน หลังบ้าน ห้องต่างๆ ภายในบ้านมาประกอบ ระหว่างพูดคุยรับคำปรึกษา ก็จะสามารถเปิดกล้องถ่ายบ้านถ่ายสถานที่แบบเรียลไทม์บริการนี้ท่านจะได้รับข้อมูลเหมือนกับผมได้เดินทางไปยังบ้านของท่านสถานที่ทำงานของท่านเลยทีเดียว อยู่ไหนในโลกดูได้เหมือนกันฮวงจุ้ยออนไลน์ เช่นเดียวกันครับ ระหว่างที่รับบริการระหว่างที่พูดคุยนั้น จะมีการบันทึกเสียง เสร็จสิ้นการสนทนาก็จะส่งไฟล์เสียงนั้นกลับไปให้ท่านทางไลน์เพื่อทบทวนและนำข้อมูลไปปรับแก้ฮวงจุ้ยเลขที่บ้านตามลำดับ และแบบสุดท้ายอันนี้ละเอียดที่สุดและชัดเจนที่สุดครับ นั่นคือการดูฮวงจุ้ยสถานที่จริง ผมจะเดินทางไปยังบ้านสำนักงานหรือสถานที่ของท่าน เพื่อให้คำแนะนำในการปลูกสร้างบ้าน การแก้ฮวงจุ้ยบ้านสำนักงานหรือสถานที่ทำการค้า หากว่าท่านสนใจใช้บริการสอบถามข้อมูลบริการได้ที่ 0817008644 ID Line
อาจารย์สมเจต
0817008644 ID Line
อาจารย์สมเจต
ขอบคุณสำหรับการรับชม ขอให้ผู้ชมทุกท่านจงโชคดีมีความสุข สวัสดีครับ